ครั้งที่แล้ว Formula X ได้มาโชว์พลังเสียงของ Power Amp แต่วันนี้ Formula X เขามาโชว์ประสิทธิภาพของลำโพง
เหรอ
กับ Hot Sound ของเราในวันนี้ค่ะ พี่อรุณคะวันนี้ Formula X มีอะไรมาให้เราชมกันบ้างคะ
วันนี้เรามีลำโพง Formula X นะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ชอบแนวเสียงสไตล์ของ Formula X วันนี้เรามีทั้งลำโพงเสียงดี แล้วก็ลำโพงเสียงดัง แล้วก็กลุ่มคนที่ชอบทั้งเสียงดีทั้งเสียงดังนะครับวันนี้ครับ
ว้าว งั้นเรามาเริ่มกันที่ลำโพงตัวที่เสียงดีกันดีกว่าค่ะ เป็นรุ่นไหนคะ
ครับผมลำโพงเสียงดีวันนี้ก็คงจะเป็นรุ่น หกห้าศูนย์ Pro ซึ่งเป็นตัวที่เสียงดีที่สุดของ ค่าย Formula X นะครับ จุดเด่นของลำโพงรุ่นนี้ก็คือว่านะฮะตรงนี้คือ voice coil สังเกตนะ voice coil ใหญ่มาก
อ๋อใช่ค่ะ
นะฮะเกือบเกือบเท่าแม่เหล็กเลยนะครับซึ่ง voice coil ใหญ่นี้ก็หมายความว่าเสียงที่ออกมานั้นอิ่มหวานนะฮะทำให้เสียงนั้นใหญ่แล้วก็มีพลังแล้วก็ฟังได้แบบแนวคลาสสิกได้ดีครับตรงนี้ครับ
อื
นะฮะ
ม
เรามาเอาใจคนรักเสียงดังดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยพี่ดุลคะตัวไหนคะเนี่ย
ครับสำหรับคนที่ชอบแนวเสียงดังนะฮะแล้วก็เรียกว่าโอ้โหสไตล์เสียงแบบสไตล์วัยรุ่นที่รถโชว์กันเลยก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับ หกแปดแปด เอ็กซ์ ครับ รุ่นนี้ความโดดเด่นนะฮะก็คือ dust cap ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอลูมิเนียมเรียกว่าเบาบางแล้วก็ให้เสียงที่ดนตรีที่ชัดเจนครับตัวนี้นะครับจริงๆแล้วก็มีทั้งหกนิ้วครึ่งแล้วก็แปดนิ้วซึ่งขนาดก็แตกต่างกันไปแต่ว่าสไตล์เสียงนี้บอกได้เลยว่าในรถโชว์นะฮะตามงานโชว์ต่างๆเช่นมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาหรือว่าคนที่ต้องการฟังเสียงดนตรีนั้นให้ชัดเจนแล้วก็เรียกว่าพลังเสียงนั้น เรียกว่า พี เอ เลยนะฮะก็คือตัวนี้เลยครับ
อื
สุดยอด
ม
และถ้าคนที่ชอบเสียงดีและดังล่ะคะ
ครับสำหรับคนที่ชอบเสียงดีและดังก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับ เอฟ เอ็กซ์ หกเก้าสาม เอส ครับซึ่งจริงๆแล้วเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงนั้นคือลำโพงแยกชิ้นแต่ตอนนี้เรารวบรวมเอาทั้งเสียงดีเสียงดังมารวบรวมไว้อยู่ในตัวเดียวกัน two in one เลยนะครับตัวนี้นะฮะเรียกว่ามีทั้ง กลางและแหลมนะฮะอยู่ในตัวเดียวกันแล้วก็ตัวนี้ไม่กินวัตต์ครับนะครับเป็นรุ่นที่ขายดีมากของ Formula X นะครับ
Best seller ใช่ไหมคะตัวนี้สุดยอ
ครับเรียกว่าสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ถ้าเกิดมีกลางและแหลมอยู่ในลำโพงอันเดียวกัน ก็แปลว่าไม่ต้องมีลำโพงสองดอกแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ การติดตั้งนั้นจะแตกต่างกันนะฮะปกติแล้วกลางกับแหลมจะต้องอยู่คนละตำแหน่ง แต่ตำแหน่งนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบที่ต้องไปติดตั้งแยกหรือว่าเจาะหลาย ๆ ที่นะครับ คือเรียกว่ารวมไว้อยู่ในตัวเดียวกันจุดเดียวกันเลยแบบง่ายสะดวกนะครับ
ก็แปลว่าช่วยในการประหยัดพื้นที่ได้ด้วย
ประหยัดพื้นที่ด้วยเบ็ดเสร็จเลยครับนะฮะ
มันจะครบระบบไปไม่ได้เลยถ้าเกิดขาดซับวูเฟอร์
ครับถูกต้องครับในเมื่อมีลำโพงเสียงกลางเสียงแหลมดนตรีทุกชิ้นก็เรียกว่าถ่ายทอดออกมาทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้ามันขาดซับวูเฟอร์คือพลังของ sub bass นั้นก็คงจะสมบูรณ์ไปไม่ได้ถูกไหมครับซิสเต็มนี้ลำโพงรุ่นนี้นะครับเป็น
ค่ะ
Formula X รุ่นที่ผลิตในสหรัฐอเมริกาโดยตรงนะคือรุ่น สิบ คิว เอ็กซ์ นะครับมีสองขนาดครับ สิบ นิ้วแล้วก็ สิบสอง นิ้ว
ตัวนี้สิบนิ้วตัวนี้สิบสองนิ้วค่ะ
ครับให้พลังเสียงที่หนักแน่นนะฮะเรียกว่าพลังเสียงนั้นสมจริงเหมือนคนมาเล่นดนตรีสดๆอยู่ที่ตรงหน้าท่านเลยครับตัวนี้
ว้าว
อันนี้คือ made in ยู เอส เอ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Make in ยู เอส เอ เลยครับ การันตีเลยครับตัวนี้ Formula X เป็นรุ่นพิเศษมีแค่แค่ สิบ นิ้วกับ สิบสอง นิ้วเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับ
เป็นรุ่นพิเศษเลย
ครับรุ่นพิเศษเลยครับตัวนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยอย่างเช่นเวลาติดตั้งเนี่ยฮะตู้แบบไหนก็ออกมา ให้พลังเสียงได้ดีครับไม่ว่าจะเป็นตู้เล็กตู้ใหญ่นะครับและก็อีกจุดหนึ่งก็คือว่าเป็นลำโพงที่เรียกว่าไม่กินวัตต์นะฮะเรียกว่า power amp วัตต์น้อยๆตั้งแต่ประมาณสักห้าร้อยวัตต์ก็สามารถที่ขับพลังเสียงตัวนี้ออกมาได้ดีหรือว่าจะทนวัตต์ได้สูงสุดก็ถึงประมาณ สองพันห้าร้อย วัตต์ เรียกว่า power amp วัตต์สูงๆก็สามารถที่ลำโพงตัวนี้ก็สามารถที่จะรับกับพลังเสียงได้แล้วก็สามารถเปล่งพลังเสียงนั้นออกมาได้อย่างเต็มพิกัดเต็มแรงนะครับ
สนใจแล้วค่ะ จะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่เว็บไซต์ของ Formula X เลยครับหรือจะโทรโดยตรงที่เบอร์โทรผมเลยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม สี่ เจ็ด สอง เก้า หก ครับอดุลคาร์ออดิโอครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อดุลมากเลยนะคะ
ผม
ขอบคุณค่ะ แต่ตอนนี้คุณผู้ชมพักโฆษณาก่อนนะคะ แล้วกลับมาชม
เบรกต่อไปค่ะ
From the minute that I seen you, I was sweating you like a freshman, that's a senior. I couldn't even sleep, waiting for the next day just to